คราวนี้เราอยู่กันที่ไต้หวัน ซึ่งนี่ก็เพิ่งลงเครื่องมาอะไรเรียบร้อย มาเช็คอินที่โรงแรม ครั้งนี้เรามาพักกันที่โรงแรม Orange Hotel อยู่ตรงสถานีซีเหมิน ก็คือใกล้ๆซีเหมินติงเลย เดินจากสถานีรถไฟฟ้าออกมานิดเดียวก็เจอโรงแรมเลยนะ ก็คราวนี้ช่วงนี้ที่เรามา ถ้าใครวางแผนที่จะมาไต้หวันอย่าลืมมีเป็นแคมเปญไต้หวัน Lucky Land แจกให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาด้วยตัวเองนะ ที่ไม่ใช่มากับทัวร์ตั้ง 5,000 บาทเนี่ยไม่ใช่ 5,000 บาทสิ 5,000 ไต้หวันดอลลาร์ ซึ่งคราวนี้เราลงทะเบียนมา 2 คน แต่เราไม่ได้ แต่ของไผ่อะได้ ก็ยังดีได้มา 5,000 สามารถเอาไปใช้ได้หลายที่มากเลยนะ ของเราลงเป็นแบบ accommodation ก็คือสามารถเอาไปใช้เป็นพวกบุฟเฟ่โรงแรมก็ได้ หรือไปซื้อตามพวกของในโรงแรมที่เขาร่วมรายการได้หมดเลย คุ้มค่ามากๆ แล้วก็อย่างที่บอกเราพักกันอยู่แถวย่านซีเหมินติง นี่ก็ได้เวลาแล้ว ไปหิวแล้ว ไปหาอะไรกินกัน
ตอนนี้เราก็ออกมาเดินกันที่ย่านซีเหมินติงกันแล้วนะครับทุกคนเรียกว่าคนเยอะมากวันนี้วันเสาร์เนาะ
ใช่
แน่นๆแล้วก็มีร้านขายของเต็มไปหมดเลย
ร้านชาร้านอะไรเต็มไปหมดเลย
ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
ใช่
จองร้านไว้เนาะหม่าล่านะครับ
หม่าล่าชาบูบุฟเฟ่
วันแรกก็จัดหม่าล่าเลย
ร้านยอดฮิตที่เขาว่ามาแล้วก็ต้องมากินกัน
ใช่แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยว ไปดูกัน
ไป
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านซินหม่าล่าฮอตพอตนะครับเรียกว่าเราจองไว้ 2 ทุ่มนี่ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอาหารหลายอย่างเลยนะก็เราสั่งเป็น ซุปหม่าล่าแล้วก็สุกี้ยากี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีให้ตักอะไรเพิ่มเติมมากมายเรากินราคาแพงสุดเลยนะ998ป่ะ นะครับผมโอเคเนาะก็เราสั่งเนื้อมาหลากหลายมากเดี๋ยว insert รูปให้ดูแหละนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนาะมันมีให้เราตักพวกผักพวก ของอื่นเพิ่มเติมได้ด้วยแล้วก็มีข้าวแกงกะหรี่เนื้อครับ ให้ดูนี่เลยกินมาแล้วถือว่ารสชาติใช้ได้เลยนะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวเรากินกันก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ดู บนโต๊ะตอนนี้คือแน่นมาก นี่ แล้วก็มีนี่ โอเคไปกินกันก่อน ก็ตอนนี้กำลังเดินกลับโรงแรมแล้วนะครับอิ่มมากยัง ไม่ค่อยได้เดินไหนเลยเพราะว่า
กินบุฟเฟ่ต์ก็ 2 ชั่วโมงแล้ว
กินก็หมดเวลาไปแล้ว ใช่แล้วกินไปจนหมดเวลาเลย
ร้านก็เริ่มทยอยปิดแล้ว4 ทุ่มแล้วเนี่ย
ใช่ก็เลยยังไม่ได้ กินอะไรอีกเนาะยังไม่ได้เดินช็อปเท่าไหร่เดี๋ยวก็ค่อย ไว้วันอื่นเนาะไงเราก็พักแถวย่านนี้อยู่แล้ววันนี้น่าต้องกลับมาพักก่อน
ใช่
อิ่มมากอิ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย ก็ถือว่าดีอยู่นะตัว
บุฟเฟ่
ใช่
หม่าล่าฮอตพอต
ซินหม่าล่าฮอตพอต ก็ รู้สึกว่าเนื้อก็โอเคนะแต่ว่าหมูก็อาจจะเฉยๆ
อืม
นะ
เราว่าหมูมันแบบ แปลก
โอเค ก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับว่าเราจะไปไหนกัน วันนี้ขอตัวไปพักก่อนแหละบ๊ายบาย
ก็เช้าวันที่2เรามากันที่วัดหลงซานวัดนี้ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในไต้หวันเลยนะมีอายุกว่า300ปีการเดินทางก็ง่ายมากเลยมาทางรถไฟฟ้าแล้วก็ลงที่หลงซาน Temple ลงสถานีทางออกที่1โอเคก็วันนี้เราเข้าไปไหว้กันมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ซื้อเครื่องรางกันมามีการ activate มาเรียบร้อยเปิดใช้งานโดยที่เราต้องเอาไปวนที่กระถางธูปตรงกลางวัดนะ3รอบ
เราอยู่กันที่เจียงไคเชกนะครับ เป็นอนุสรณ์สถานเนาะที่ถูกสร้างขึ้นครับแบบสไตล์จีนโบราณนั่นเอง ที่นี่มีพื้นที่ 2,500 ตารางกิโลเมตรเลยเนาะ เรียกว่ากว้างใหญ่มากครับ แล้วก็โอ้โห ตอนนี้แดดแรงมากครับ เรามาตอนประมาณช่วงเที่ยงพอดี ซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยเนาะที่ใครมาเที่ยวไต้หวันเนี่ยก็จะมากันนะครับ นอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คแล้วด้วยเนี่ยก็เป็นโรงละครแห่งชาติของไต้หวันด้วยนะครับ แล้วก็จัดคอนเสิร์ตที่นี่ได้อีกด้วย การเดินทางมาก็ไม่ยากเลยนะ ลง MRT ครับสถานีเจียงไคเชก Memorial Hall นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้าเราจะมาครับ เราก็ได้ไปแวะกินข้าวกันสักเล็กน้อยครับเรียกว่ารวบเลยนะ เช้าและกลางวันนะครับ เป็นร้านข้าวต้มหมูกรอบครับ ใกล้ๆวัดหลงซาน หมูคือดีมาก ตอนแรกสั่งไป 2 เปลี่ยนใจสั่งไป 3 แต่สุดท้ายเขาให้ก็ 200 กรัมนะฮะกลัวเรากินไม่หมดมั้งแต่ว่าอร่อยจริงๆนะครับ จริงๆถ้ามา 3 นี่ก็น่าจะเกลี้ยงอยู่เพราะรสชาติดีมากๆ ใครที่มาเนาะไต้หวันตรงนี้ก็อย่าลืมครับ แวะไปทานกันได้นะ ในร้านก็คนไทยเยอะมาก <laughs> ได้ยินแต่เสียงคนไทยเนาะตรงนี้ ก็ไปลองดูกันครับ
ที่นี่ยังมีร้านชานมไข่มุกไต้หวันเจ้าแรกของโลกด้วยนะ ร้านชุนฉุยถัง ตั้งใจไว้เลยว่าถ้ามาต้องมาลองให้ได้ ไป จะเป็นชานมแก้วแรกของทริปไต้หวันเราไปลองกัน ได้มาแล้วชานมของเรา ก็เป็นไข่มุกแบบเม็ดเล็กนะ แล้วก็ตัวชาเขาก็ไม่หวานมากนะ นี่สั่งหวาน 100% ก็คือก็ไม่หวานสำหรับเรา อร่อย
ได้กินแล้วแก้วแรก ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่าน
จงชาน
เรียกว่าย่านนี้เป็นย่านช้อปปิ้งแล้วกัน
ใช่ ก็คาเฟ่ช้อปปิ้งห้างเต็มไปหมด
ใช่แล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเดินเล่นแล้วก็เผื่อมีของช็อปอะไรติดไม้ติดมือกลับไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเสียหายมากน้อยแค่ไหน
<laughs> ก็รอดู
โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่ย่านนี้กันเนาะแล้วก็ถ้าหมดแวะคาเฟ่เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูด้วย ไป
ไป
เรามากินข้าวเย็นนะครับกันที่ร้านSpicy Noodle เนอะใช่ปะ
ใช่
The Master Spicy Noodle ถ้าชื่อตาม Google Map <laughs> ก็อยู่แถวจงซานนะเรายังไม่ได้ไปไหนที่อื่นเลยนะก็เรียกว่ามากินข้าวเย็นตรงนี้เลยเราก็สั่งมาเป็นบะหมี่เนาะก็ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วว่า Noodle นะครับบะหมี่เลยนะโอ้โหคือแบบเส้นน่ากินมากคือไปดูรีวิวมาคือเพราะเส้นเนี่ยแหละแล้วก็ซุปเป็นของ ผมเนี่ยเป็น spicy นะครับเป็นซุปหม่าล่าเนาะตามที่เขาพูดก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็พวกเรา ไม่กิน เลือดเป็ดนะก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
เลือดเป็ด
ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้
เนาะตรงนี้ก็ถือว่าดีมากนะตอบโจทย์มากส่วนของเธอยังไงบ้าง
ก็คือไม่กินเผ็ด ก็เลยดูเป็นซุปเนื้อเฉยๆ
แต่ของเธอก็คือ
แล้วก็ไม่กินผักด้วย
ไม่เอาต้นหอมเขาเอาออกให้หมดเลย
เขาก็คือไม่ใส่มาเลย
ใช่
เยี่ยมมากแล้วก็ไม่กินเลือดเป็ดเหมือนกัน
ก็ อื้อหือ เส้นหน่อยจริงดีเลยอะ ซุปไม่ค่อยเผ็ดมากนะ ก็ถือว่า โอเคอยู่แต่เธอกินอาจจะเผ็ดนิดนึง
มา เดี๋ยวลองชิม
jinkkyjink ลองบ้าง
ซุปก่อน อืมเขาเป็นซุปแบบ ซุปเหมือน จืดๆซุปกระดูกเหรอ
แต่ไม่ได้เค็ม
ไม่ได้เค็มเขามีซอสมาให้ ลองกินเส้น ใส่ซุปไปหน่อยนึง อืม อืมเส้นอร่อยอ่ะ
เส้นดีใช่ป่ะ
เขามีความแบบหอมเจียวปะ
เออเส้นดีมาก
กรุบกรุบ อืมเส้นดีจริงเส้นมันมีรสชาติด้วยเนาะเผ็ดเผ็ดนิดนึง เผ็ดไหมเนี่ยเส้นอะ
<laughs>
เดี๋ยวขอลองชิมซุปเพื่อหน่อย
ได้
ว่าจะเผ็ดไหมสำหรับคนไม่กินเผ็ด
สำหรับเธอก็อาจจะเผ็ดตามที่เราบอก
อืม ก็เผ็ดอยู่
<laughs>
ถ้าคนที่แบบไม่กินเผ็ดเลยก็น่าจะเผ็ด หน่อย ต้องลองเนื้อด้วยไหม เนื้อแผ่นบาง มาลองดู เนื้อนุ่ม อร่อย จืดๆถ้ากินพร้อมกับเส้นมันก็ไม่จืดนะ เพราะเส้นมันมีรสชาติ
อืม อืม
โอเค
ไป
กินกัน ก็วันนี้เป็นวันที่3เราก็ได้คูปองอาหารเช้าจากโรงแรมก็คือเอาไปใช้ที่มอสเบอร์เกอร์ได้ ก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแหละกำลังจะไปที่ จีหลง เพื่อไปที่ท่าเรือเจิ้งปิง ไปกัน ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ท่าเรือเจิ้งปิงแล้วก็ จากที่ลงสถานีกีหลงแล้วก็เรานั่งแท็กซี่มาเลยอีก180ไต้หวันดอลลาร์เพราะว่ารอรถบัสนานเสียเวลาก็เลยแท็กซี่เลยตรงมาที่นี่ก็ใช้เวลาไม่นานแต่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปที่แบบว่าด้านหลังจะเห็นเป็นตึกสีๆถ้าใครอยากได้รูปสวยๆก็มากันได้ ตอนนี้ก็มาถึง Jiufen แล้ว หลังจากเป็นผู้ประสบภัย รถบัสล่าช้า ก็มาจนถึงจนได้ ต่อบัส2 รอบ
รอนานมาก
รอบัสไปเกือบชั่วโมง
มีคนได้กินชา
ใช่ก็เลยได้ซื้อชาระหว่าง รอ
ซึ่งตอนกลางวันเราก่อนจะมาเนี่ยเราไปกินร้าน เดอะ
ฟิชเชอรี่ เป็นราเมง อยู่ ริมท่าเรือเลย
เป็นไง
ก็อร่อย อร่อยดี ให้เส้นเยอะมากเลยกินเส้นไม่หมด
ก็เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายรูปนะ
ใช่ ไปถ่ายรูปกัน
นี่คือพูดเข้าเสียงไมค์เธอไม่ได้ติดไมค์เอง
อ้าว
<laughs>
นี่มีปลาหมึกอันยักษ์ด้วย
ของขายคือเยอะมาก
ใช่ มีเต็มข้างทาง เต็มสองทาง ของกิน ของฝาก เต็มไปหมดเลย
ก็คือคนเยอะมาก
ใช่ นี่คือมาถึงก็เกือบ4 โมงแล้ว คนยังเยอะอยู่เลย
พวกเราก็กลับจาก Jiufen มาถึงโรงแรมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่สวยและน่าไปสักครั้ง แต่คนค่อนข้างเยอะครับ ขนาดเราไปวันจันทร์นะ ซึ่งจุดถ่ายรูปหลักๆเนี่ยก็จะมีตรงริมผาถัดจากร้าน Jiufen ทีเฮาส์และหน้าร้านน้ำชาอาเหมยนั่นเองครับ ตามที่โชว์ให้ดูก่อนหน้านี้เลย นอกจากนี้ครับพวกเราเนี่ยก็ได้แวะกินอยู่ 2 ร้านก่อนกลับนะ ร้านแรกครับคืออากันยีทาโร่บอลฮะ เป็นร้านของหวานนะทาโร่บอลนั่นแหละ ขนมท้องถิ่นของประเทศไต้หวัน ที่นั่งในร้านเนี่ยก็จะเห็นวิวด้านนอกที่สวยงามบรรยากาศดีสุดๆครับ อีกหนึ่งร้านเนี่ยมาของคาวกันบ้างเนาะชางชี Traditional Fish Ball ครับ มีทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยว เขาดังเรื่องลูกชิ้นปลานะฮะ แต่ว่าเรากินเป็นข้าวหน้าหมูตุ๋นจานเนี้ยโคตรดีฮะ พร้อมกับบะหมี่แห้ง แนะนำเลยครับว่าร้านนี้ต้องลอง ส่วนวิธีการเดินทางกลับจาก Jiufen เนี่ยสามารถนั่งรถบัสสาย 965 นะ ต่อเดียวครับถึงซีเหมินติงได้เลยนะฮะ นั่งยาวๆงีบได้สักพัก สะดวกสบายกว่าไปต่อรถไฟอยู่พอสมควรเลย อ่ะเรียกว่าพวกเรายังกินไม่อิ่มนะครับ ไหนๆกลับมาแถวโรงแรมแล้ว ออกไปหาอะไรกินเพิ่มเติมกันที่ซีเหมินติงกันดีกว่า มาดูกันว่าเรากินอะไรกันบ้างในคืนนี้ครับ
วันที่ 4 วันนี้ก็กำลังเดินไปที่ตลาดป้า ใช่ไหม ก็ ลง รถไฟใต้ดิน มาแล้วก็ เดินต่อมาอีกประมาณกิโลกว่าๆเดินผ่านวัดด้วย ให้ดูกำแพงวัด <laughs> เขียวชอุ่ม ตรงป้ายรถเมล์เขาแบบว่า แต่งเป็น ไม้ สวยงาม วันนี้อากาศก็ เจอเมฆแล้ว ตั้งแต่ที่มาวัน แรกจนถึงวันที่3คือฟ้าโปร่งมาก แดดเปรี้ยง วันนี้เป็นวันแรกเลยที่ไม่มีแดด มีเมฆมาก
เดินเลยยังเนี่ย
นั่นน่ะสิ ยังเขาต้องเลยวัดไปก่อน แยกหน้าเลี้ยวขวา ถึงแล้ว
ก็กินเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าจัดเต็มมาก กินไปแค่ประมาณ 1,200 เนาะตรงนี้
ใช่
นะครับสั่งเป็นเซต1เซต680ไต้หวันดอลลาร์
อืม
ได้มาเยอะมาก แบ่งกันกินเนาะแล้วก็สั่งซาชิมิแซลมอนเพิ่มอีก5ชิ้นแล้วก็ เธอกินอะไรนะ
อากามิซูชิหนึ่งชิ้น
อากามิซูชิ1คำ
ใช่หนึ่งคำ
ก็อิ่มมากเขาแถมซุปให้ด้วยซุปชาเบอร์เริ่มเลยนะครับอันนี้เรียกว่าอิ่มคุ้มค่าและอร่อยมากคือประทับใจสุดๆนะแล้วก็แต่ว่าโต๊ะอ่ะคือมันจะไม่ได้มีที่นั่งเนาะมันจะเป็นเหมือนเป็น
ใช่จะเป็นแบบบาร์ยืนกิน
ชาย เป็นยืนกินนะครับอันนี้ก็แต่ก็ไม่ได้ลำบากนะก็ถือว่ากินได้สบายๆเลย
สบายสบาย
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปกันที่ต่อไปนะครับ
อืม
หัวชานครีเอทีฟ
อืม
ชื่อประมาณนี้แหละ
โฮชานครีเอทีฟพาร์ค
มันมี 1914อะไรได้ปะใช่ปะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ฮะ อาจจะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันนะครับไม่รู้ว่ามีตอนนี้มีอะไรขายบ้างเนาะไม่รู้จะมีน้องสนุปปี้หรือเปล่า เพราะว่า jinkkyjink อยากได้สนุปปี้
เฮ้อ
มาไม่ถูกช่วงนะอันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปกันตอนนี้เหมือน ฟ้าก็มืดๆนะฝนตกปล่อยๆด้วยนะครับ
อืมแต่มันแบบเม็ดเล็กมาก
คือคิดว่าจะไม่เจอฝนแต่ว่า เจอจนได้
แต่ก็เหมือนไม่ตกแล้วปะ
ใช่แต่มันเหมือนแบบตกปล่อยๆจริงๆอ่ะนิดเดียวเท่านั้นก็ถือว่า
แทบไม่รู้สึก
ยังโอเคอยู่ โอเคก็เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน
อืม ตอนนี้ก็อยู่ที่หัวชาน 1914 Creative Park ก็ไปเดินเดินดูนู่นดูนี่มาแล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบ ร้านขายของมีเป็นโรงละครมีแบบจัดนิทรรศการอะไรอย่างนี้นะก็ ตอนเนี้ยช่วงนี้มีเป็น โอซามุกูด ซึ่งตอนแรกอ่ะจริงๆมันจะมีสนุปปี้ด้วยแต่ตอนจังหวะที่เรามาไม่เจอเสียดาย แล้วก็จะมีเป็นร้านชาซุนสุยฉางอยู่ตรงนี้ด้วยนะก็คือไม่มีคิวเลย <laughs> ถ้าเกิดว่าเผื่อใครอยากมากิน ก็จะโล่งกว่า ตรงเกียงไกเช็ค
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซีซีหนานวิลเลจนะครับเรียกว่ามาถ่ายรูปกับแลนด์มาร์กอย่างไทเป 101 ด้านหลังเราเลย
อย่าง
ยังไงดียังไง
นี้
<laughs> ให้ดูยากนะ
อยู่นู่น
อยู่ฝั่งนี้
นี่ ตึกสูงสูง
ใช่แล้วก็มาถ่ายรูปเนาะตรงนี้เรียกว่าก็อยู่ใกล้ๆไทเป 101 เลย
ใช่
เขาก็มานิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่แหละ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าก็ ฟ้าฝนไม่เป็นใจ
วันนี้ฟ้าปิด
<laughs> จริง
เมฆเยอะ
นะก็คือเรา
แต่ก็ยังดีที่ฝนไม่ตกแหละ
เลือกมาวันนี้ ซึ่งก็มาตรงกับวันที่เราเลือก <laughs> นะก็ไม่เป็นไรก็เท่าที่ได้นะก็น่าจะได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วก็น่าจะหาอะไรกินนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็เดินเล่นแถวไทเป101เนาะแถวนี้เลยนะครับไงก็มาไปกันฮะ กินอะไรอะ
กินชาเขียวมะลิ
มีขายที่ซีซีหนานวิลเลจ ร้านนี้เลย
มื้อเย็นวันนี้ก็จองบุฟเฟ่มาที่โรงแรมโอคุระเพรสทีจก็คือจากที่ได้คูปอง voucher ฟรี 5,000 เราก็เลือกเอามาใช้กินบุฟเฟ่ที่โรงแรมได้ ก็ของกินก็อาจจะไม่ได้แบบเยอะมาก แต่ก็มีพวกปลาดิบพวกแบบ เนื้อมีอะไรให้เลือกก็เยอะอยู่นะ ก็คุ้มดี เราก็จะจัดเต็มกันมื้อเย็น ไปกินกัน วันสุดท้ายวันที่ 5 ของทริปนี้ เช้านี้ก็เหมือนเดิมเราจะไปกินมอสเบอร์เกอร์กันก่อน หลังจากนั้นเราก็จะไปถ่ายรูปตรง Rainbow Six และแวะเข้าไปเดินเล่นใน The Red House ก่อนที่จะไปใช้ voucher ที่เหลือที่ร้าน Buttermilk ซึ่งอยู่ในโรงแรมแอมบ้านั่นเอง
เรียบร้อยครับใช้ voucher หมดทั้ง 5 ใบแล้วนะครับ เรียกว่าคุ้มสุดๆ ใครจะไปไต้หวันเนี่ยก็อย่าลืมลงทะเบียนลุ้นรับกันด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะส่งกระเป๋าไปสนามบินก่อน โดยจะต้องไปที่ MRT Taipei Main Station ทำได้เฉพาะบางสายการบินเท่านั้นนะครับ ซึ่งสายการบิน EVA ของเราเนี่ยสามารถทำได้นั่นเอง หลังจากนั้นครับก็จะเดินเล่นนิดหน่อยนะ ก่อนกลับกรุงเทพกันนะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ